ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอังคาร วันที่ 18 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 8 ฉบับ APMC และพระเจ้าสามารถทำให้พระคุณทุกอย่าง ความโปรดปราน และพระพรฝ่ายโลกทุกประการ มาถึงท่านทั้งหลายอย่างเหลือล้น เพื่อที่ท่านจะเพียงพอในตัวเองอยู่เสมอ และในทุกสถานการณ์ และในความจำเป็นทุกอย่าง มีมากพอจนไม่ต้องการความช่วยเหลือ หรือการสนับสนุน และการให้อย่างอุดมสมบูรณ์สำหรับการงานที่ดี และการบริจาคเพื่อการกุศลทุกอย่าง 2 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 8 ฉบับ APMC พี่น้องคะ สิ่งที่เราเพิ่งอ่านเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ สิ่งนี้เปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณ นั่นคือชีวิตที่พระองค์ได้ประทานให้แก่คุณ ซึ่งไม่ต้องการความช่วยเหลือ หรือการสนับสนุน หมายความว่าไม่สำคัญว่าคุณเผชิญหน้ากับอะไร ทางออกนั้นอยู่ในตัวคุณ การบังเกิดใหม่ทำให้คุณได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการแล้ว ในพระธรรม 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 พระคัมภีร์ได้เปิดเผยว่าฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิต และต่อการดำเนินตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง และในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 27 กล่าวว่า พระคริสต์ในตัวคุณอันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี พี่น้องคะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้ว พระคริสต์ในตัวคุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง ในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 16 พระเยซูตรัสว่า เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในคุณในเวลานี้ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวคุณ คุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต นั่นคือคุณสามารถเป็นอะไรก็ได้และทำอะไรก็ได้ ไม่มีระดับความยิ่งใหญ่หรือความสำเร็จที่สูงเกินกว่าที่คุณจะบรรลุได้ คุณมีความเป็นไปได้ที่ไม่จำกัด ไร้ขีดจำกัด และได้เปรียบเหนือใครในชีวิต นี่เป็นส่วนหนึ่งของผลแห่งชีวิตของพระเจ้า นั่นคือธรรมชาติของพระเจ้าในตัวคุณ พระเจ้าไม่ได้สร้างคุณมาเพื่อต้องการสิ่งใด ทุกอย่างอยู่ในตัวคุณ นิรันดร์กาลอยู่ในจิตใจของคุณ ในปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อที่ 11 ได้เปิดเผยไว้ พี่น้องคะ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงตรัสว่า คนดีก็เอาของดีมาจากคลังแห่งความดีในตัวเขา อยู่ในมัทธิวบทที่ 12 ข้อที่ 35 สิ่งดีที่คุณปรารถนาคืออะไร คุณต้องการอะไร คุณต้องการจะเห็นอะไร นำสิ่งเหล่านี้ออกมาจากภายในคุณด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความเชื่อของคุณ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 38 กล่าวว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในของคุณ นั่นคือถ้อยคำแห่งชีวิตและฤทธิ์อำนาจ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับชีวิตแห่งชัยชนะในพระคริสต์ ขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้สถิตอยู่ในข้าพระองค์ และในพระองค์และโดยพระองค์ ข้าพระองค์สามารถทำทุกสิ่งได้ และทำให้ลิขิตชีวิตของข้าพระองค์สำเร็จ เพื่อพระสิริของพระองค์ ขอบพระคุณที่ประทานทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ต้องการ สำหรับชีวิตและในทางของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชนม์ และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์